สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทค่ะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนมกราคม การงานการเงินความรักของแต่ละราศีจะเป็นเช่นไรค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอเมนโฮเทฟค่ะ สื่อพลังว่าต้นปีนี้นะคะ การทำงานเป็นไปอย่างเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป มีลักษณะงานที่ให้ความรู้ครูบาอาจารย์จะโดดเด่น แล้วก็ได้รับเกียรติค่ะ ได้รับความนิยมสำหรับคนที่ทำงานทั่วไปนะคะ เป็นไปอย่างราบเรียบนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ราบโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย มีโอกาสได้ไปสัมมนาอบรมต่างถิ่นต่างที่ พบกับความสุขสนาน ความสุขการเงิน มีติดขัดชะงักงานในช่วงต้นค่ะ ปลายๆไปแล้วก็จะคล่องตัวดีขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับความรักแล้วเนี่ยคนรักก็จะนำโชคนำราภมาให้สำหรับคนโสด พบรักจากการเดินทางไปท่องเที่ยว มีคนอายุมากกว่านะคะ ที่ดูดีดูมีเหตุผลดูน่าเชื่อถือเนี่ยเข้ามาทำให้จิตใจคุณไหวหวั่นเล่นๆด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ต้องขอสวัสดีค่ะ